มีดราม่าเกิดขึ้นอีกแล้วล่ะค่ะ จากงานโหวต TC Candler นะคะ กับผู้หญิงที่มีใบหน้าสวยที่สุดในปีนี้ ซึ่งสี่สาว BLACKPINK ของพวกเรานะคะ ก็ติดหนึ่งในร้อยของผู้หญิงที่สวยที่สุดบนโลกในปี สองพันยี่สิบ แล้วก็น้องลิซ่าของพวกเราเนี่ย ในคลิปก่อนแอดก็ได้ลงไปแล้วนะคะ ว่าสามารถคว้ามาได้ที่อันดับที่สอง น้องเจนนี่ลำดับที่ ยี่สิบสาม ส่วนน้องแชงตามมาที่ลำดับที่ สามสิบเอ็ด แล้วก็สุดท้ายพี่ JISOO อยู่ในลำดับที่ ห้าสิบ ค่ะแต่เรื่องดราม่าที่เกิดขึ้นนะคะ ไม่ได้เกี่ยวเนื่องกับผลคะแนนแต่อย่างใด แต่ว่าเป็นการลงบทความขยายใต้ภาพของพี่ซูไว้แบบนี้ค่ะ Singer Dancer Model อ่ะ สามคำแรกถูกต้องนะคะ โอเค แต่ที่พ่วงท้ายๆมาด้วย ก็คือประโยคที่ว่า Her English is a pity อันนี้คือทำไมต้องใส่มาแบบนี้คะแอดสารภาพเลยนะคะว่าคลิปก่อนแอดก็ไม่ได้สังเกตข้อความด้านล่างของแต่ละศิลปินเลยนะ แต่ดูเหมือนว่าเขาจะใส่มาแค่ของพี่ซูนะคะ ที่ใส่มาแบบนี้ ซึ่งเอาจริงๆแอดว่ามันก็ไม่โอเคนะ คือทำไมเขาถึงเลือกใส่ประโยคนี้มาพ่วงท้าย ซึ่งเอาจริงๆอ่ะมันแปลในทำนองว่าภาษาอังกฤษพี่ซูแบบน่าสงสารมาก หรือถ้าแปลแบบลบๆหน่อยก็คือภาษาอังกฤษของพี่ซูมันน่าสมเพชมากอะไรประมาณเนี้ย ซึ่งภายหลังทาง TC Candler นะคะ ก็ได้ออกมาทวิต โดยมีใจความประมาณว่า ถ้าคุณไม่เข้าใจว่านี่มันคือเรื่องตลกของเธอ เราก็ไม่รู้จะบอกว่ายังไงละ พวกเรารัก JISOO นะ และเธอก็ชอบเรื่องตลกแบบนี้ ลงท้ายจบการอธิบาย อื้อหือ สาบานว่านี่คือการอธิบายแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็ยังไม่หมดแค่นั้นนะคะ ยังมีข้อความที่สอง ที่เขาได้ออกมาทวิตเพิ่มเติมอีกด้วยว่า มีเรื่องตลกตลกมากมาย แต่กับบางคนดันคิดเป็นเรื่องจริงจัง พวกเรารัก JISOO นะ เพราะฉะนั้นเราไม่ขอโทษหรอก เธอจะรักเรื่องตลกแบบนี้ เธอเป็นคนบอกเอง โอ้โห จริงเหรอคะ พี่ JISOO จะรักเรื่องแบบนี้เหรอ อันนี้แอดก็ไม่รู้นะ แต่ที่แน่ๆแอดเห็นด้วยกับเหล่าบิงคือค่ะ ว่าเราไม่ควรล้อกันเล่นด้วยเรื่องแบบนี้นะทุกคน คือเรื่องภาษาไม่ว่าจะกับใครอะ ถึงไม่ใช่พี่ซูก็ไม่สมควรนะคะ แล้วก็คนธรรมดาทั่วไปเขายังไม่แซวเขายังไม่พูดกันแบบนี้เลยนะ หรือว่าวัฒนธรรมชาติตะวันตกมันเป็นเรื่องตลกเหรอคะ เอาจริงๆถามใจแอด แอดว่าไม่ไม่ไม่ควรเอามาเล่นน่ะ ไม่ควรเอามาลงว่า her English is a pity แล้วมันเป็นคลิปที่มัน worldwide ไปทั่วโลกอะ กับ หนึ่งร้อย ใบหน้าผู้หญิงที่สวยที่สุดในโลก เพราะฉะนั้นคือคนที่รับชมก็ต้องเป็นฐานแบบทั่วโลกเป็น global อะ แล้วลงแบบนี้คือมันก็ดูไม่ดีกับตัวศิลปินถูกต้องไหมคะ จริงๆอะทางรายการใส่เพิ่มพี่ JISOO ว่าเป็น actress ก็ได้ เป็นนักแสดงหญิงถูกไหม ต่อท้าย singer dancer model อะ แต่นี่ก็ไม่ใส่ ก็ถึงบอกไงว่าแปลกดีกับเอาประโยคแบบ her English is a pity มาใส่ แน่นอนล่ะค่ะว่า Blink คือทั่วโลกไม่พอใจหรอก แฟนๆก็เลยพร้อมใจกันติด แฮชแท็กนี้นะคะ APOLOGIZE to JISOO TC CANDLER อย่างพร้อมเพรียงกันทั่วโลก จนตอนนี้ก็ติดเทรนด์โลกไปเรียบร้อยแล้ว แบบไม่ได้นัดหมาย คลิปนี้แอดก็เลยเอามาสรุปให้ทุกคนรับฟังกันนะคะ ถึงที่มาที่ไปของแท็กนี้ เผื่อใครไม่ทันจริงๆว่ามันมาจากอะไรยังไงกัน แต่แอดก็หวังนะคะว่าทางรายการจะออกมาแก้ไข แล้วก็ตัดประโยคนั้นออกไปจากภาพ เพราะถ้าพูดกันตามตรงก็ไม่ควรขึ้นข้อความแบบนั้นจริงๆล่ะค่ะ